วันนี้หนักแรงกว่า ฝนตกหนักตกแช่ทั้งวันทั้งคืน 57 จังหวัดพายุมาแล้วส่งอิทธิพลแรงเคลื่อนเข้าใกล้ไทยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคมซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักตกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ในวันนี้ ซึ่งนะครับในวันนี้ทั้งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ60% ถึง 70% ของพื้นที่นะครับ เป็นเช่นไรกันบ้างในแต่ละพื้นที่ของเกษตรกรทุกท่านพื้นที่ไหนเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันเข้ามาแล้วบ้างพื้นที่ไหนมีฝนตกหนักตกแรงพื้นที่ไหนมีฝนปานกลางพื้นที่ไหนมีฝนเล็กน้อยหรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลยฝนชุดนี้ตั้งแต่ในช่วงวันที่ 8 จนถึงในวันนี้ 13 พฤษภาคม 2566 ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับ ซึ่งคาดว่าฝนในชุดนี้จะยาวไปนะครับจนถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ซึ่งในวันพรุ่งนี้วันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ก็ต้องพกร่มกันด้วยนะครับเพราะจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้ในหลายพื้นที่ดังนั้นต้องเฝ้าระมัดระวังนะครับในช่วงนี้เพราะอาจจะเปียกได้นะครับสำหรับใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดก็ต้องเฝ้าระมัดระวังในด้านของการเดินทางเพราะถนนอาจจะลื่นได้นะครับในช่วงนี้เพราะฝนจะตกเข้ามาบ่อยครั้งส่วนสถานการณ์หลังจากวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ไปแล้วนะครับ ทั้งฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและคลื่นลมบริเวณภาคใต้ก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ 17 จนถึง 22 พฤษภาคม 2566 หลังจากพายุเคลื่อนตัวออกห่างจากประเทศไทยเรื่อยๆในด้านของพื้นที่ฝนก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่งในวันนี้ 13 พฤษภาคม จนถึง 14 พฤษภาคม 2566 แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2566 6 นาฬิกาของวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ กรมอุตุออกประกาศพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากพื้นที่สีแดงบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์เพชรบูรณ์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานี สมุทรปราการ เลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักจนถึงหนักมากในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 13-14 พฤษภาคม 2566 สาเหตุและปัจจัยของฝนในช่วงนี้อันเนื่องมาจากในเรื่องของพายุไซโคลนโมคาที่จะมีผลกระทบกับบ้านเราจนถึง 16 พฤษภาคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่ 6 โดยล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ 4 นาฬิกาของวันนี้ 13 พฤษภาคม 2566 พายุไซโคลนโมคา บริเวณอ่าวเบงกอลทางตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 15.3 องศาเหนือ ลองจิจูด 88.7 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 204 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือด้วยความเร็วประมาณ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาในช่วงวันที่ 14-15 พฤษภาคม 2566 จะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 13 จนถึง 15 พฤษภาคม 2566 ประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล กับจะมีฝนตกหนักบริเวณภาคตะวันออก จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในช่วงนี้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และมีแนวโน้มที่พายุไซโคลนลูกนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกนะครับ ในด้านของพายุไซโคลนโมคา อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นซูเปอร์ไซโคลนนะครับ ในช่วงวันที่ 13 จนถึง 15 พฤษภาคม 2566 จะทำให้บริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง โดยเฉพาะทะเลอันดามันและอ่าวไทย และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึง 16 พฤษภาคม 2566 ขอให้ติดตามประกาศพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ประกาศ ณ วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 เวลา 5 นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไป 13 พฤษภาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกา ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 13-14 พฤษภาคม 2566 กันนะครับ ซึ่งฝนมากที่สุดในวันนี้จะอยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนร้อยละ 70 ของพื้นที่ รองมาภาคตะวันออก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่ และฝนน้อยสุดอยู่ที่ภาคใต้ร้อยละ 10 ของพื้นที่ ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร สุโขทัย และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 30-36 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 31-34 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 33-37 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 32-36 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 33-36 องศา จากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองน้อยนะครับในวันนี้ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 34-37 องศา ตั้งแต่ระนองขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภูเก็ตลงไป ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ